ตอนนี้
ก่อไฟครับ
ขอไฟครับ
ก่อไฟทำอะไร
ขอไฟ จำ
นี้น้องวินเทจจะมารีวิวการก่อไฟนะคะ
เนี่ย
ก่อไฟทำหมูกระทะกัน มีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้คืออะไร
ไฟชัก
ไฟแช็กนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไร
ไฟชัก
ที่ ที่จุดไฟใช่ไหมคะ
ใช่มันจะ
อ่า แล้วก็มีถ่านด้วยนะคะ
จุด
แล้วก็มีเตานะคะ
เอาอันนี้ต้องมีด้วย
อ่า โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า อันนี้วางลงก่อน อันดับแรก อ่า น้องวินเทจเป็นคนจับวาง อ่ะ วินเทจเป็นคนเอาวางลง อ่ะ เอาวางลงตรงนี้ โอเค แล้วก็เอาไฟแช็กมาให้แม่ โอเค สำหรับไฟแช็กนะคะ เด็กจะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไงลูก
ใช่ไหมใจมีเด็ก
เพราะว่าเด็กมันใช้ไม่ได้ มันอันตรายใช่ไหมคะ ถ้างั้นต้องเป็นคุณแม่จุดนะคะ อ่ะ อ่า นี่นะคะ เป็นการก่อไฟ หลังจากนั้นเอาถ่านใส่นะคะ อันนี้คือเด็กสามารถเอาถ่านใส่ได้นะคะ โยนถ่านใส่เลยลูก จับถ่านใส่เลยครับ
มันจะไฟไหม้ไหม
ไม่ไม่อ่ะ จับใส่เลยเร็วๆ อ่ะ ช่วยกัน
ดูนะ
ช่วยกันนะคะ อย่าไปโยนไม่เอาโยนไม่ได้
มาพี่
อ่า ช่วยกันนะคะ อันนี้แม่จะเอาใส่แล้ว อ่ะ น้องวินเทจเทเลยได้ไหม หรือหยิบใส่ โอเค ไม่ต้อง
อะไรมึงเลยอ่ะ
มันไม่ไหม้หรอกครับ มันไม่ไหม้ ถ้ายกสูงๆ อาตีก็โยนอย่างนี้ดิลูก
ไอ้
มันก็ต้องดำอยู่แล้ว เพราะถ่านมันเป็นสีดำ อ่า เราจะเทใส่เลยนะคะ
หนูอ่ะ
อ่า น้องวินเทจก็จับตรงนี้ดิลูก อ่า จับเลยค่ะ ต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆนะคะ เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่างอันเนี้ยค่ะ ครับ นี่นะคะเป็นการก่อไฟนะคะ
ไปมันไม่ต้องรักมามันหรอก
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าไฟมันจะขึ้นแบบไหนนะคะ ตอนต่อไปเรามาล้างกระทะ อ่า น้องวินเทจจับเลย อันนี้กระทะเขาล้างแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเรามาล้างอีกรอบ เอาก้นมันมาลูก ล้างก้นด้วย ก้นก้นมันหันหลัง นี่นะคะ เป็นการทำความสะอาดกระทะอีกรอบนึงนะคะ เราก่อไฟเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องทำการล้างมือนะคะ ถูๆนะคะ วิธีการล้างมือจะมีหลาย step มาก น้อง step ของน้องวินเทจ อ่ะ ถูถูถู เก่งมาก ถูหน้ามือหลังมือ ก็จะเป็นซอสภู ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ เป็นซอสภูเขานะคะ อ่ะ เปิดเอง นี่คือน้ำจิ้มของน้องวินเทจนะคะ ที่น้องวินเทจต้องกินหมูกระทะนะ เปิดขึ้นตรงนี้ปุ๊บ เทเลยครับ โอเค เทเยอะๆเลย โอเค นี่นะคะ เป็นน้ำจิ้มของน้องวินเทจ อ่ะ ต่อไป อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนะคะ
แค่นี้
ใช่ค่ะ เอาไปใส่ตรงนี้เลย อ่ะ หนูเปิดปากเลยค่ะ เปิดปากถุงเลยนะคะ
วันนี้ต้องช่วย
ค่ะ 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 เปิดปากถุง อ่ะ กล้ามเนื้อมือของคุณต้องแข็งแรงนะคะ ตอนนี้เด็กสามขวบค่ะ กำลังจะ หาวิธีอยู่นะคะ ว่าเขา จะเทลงไป จับตูดเลย จับสองมือตรงเนี้ย เทลง จับสองมือเทสิลูกเดี๋ยวมันไม่ โอเคค่ะอ่ะ แล้วเดินเอาไปทิ้งขยะนะคะ อ่ะ เดินไปทิ้งถังขยะ นู่นเดินไป ถังขยะอยู่ที่นู่นนะคะ เอาวางเลยค่ะ
เอ้ย
โอเค
แตงโมจริงนี่ไง
ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ vegetable รู้จัก vegetable ไหมคะ vegetable แปลว่าอะไรมาบอกเพื่อนๆหน่อยเลย vegetable แปลว่า vegetable แปลว่า
แหวน
no vegetable แปลว่า
ปัก
very good อ่ะต่อไปนะคะน้องวินเทจจะเทผักค่ะ ก่อนที่เราจะเทผักนะคะ เราต้องเทออกก่อนนะคะ ต่อไปเทเลยค่ะ
อันนี้ อุ้ย
เทเลยนะคะ
นี่อะไรคะ
อันนี้คืออะไรลูก
กินได้
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร
นี่กูมามี
เห็ด
เห็ด
เห็ด อันนี้คืออะไร
เห็ด ปัก
no อันนี้คืออะไร
ไก่หลอด
very good อันนี้ผัก ตั้งโอ
ปัก
อันนี้อะไร
อาวุ้นจิ้น
very good อ่าเทเลย อ่ะ จับสูตรแม่เท มีผักอะไรด้วยสีเขียวๆข้างล่าง
ปักปักไก่
ผักอะไรเนี่ยเขียวๆเนี่ย
ปักหนุก
เนี่ยผักอะไรนะผักอะไรนะเขาเรียกว่าผักอะไรคะ
ปักป่น
ผักอะไร
ปักไก่
ผักบุ้ง
ปักปุ้ง
เก่งมาก อันนี้ผักกะหล่ำปี
ปักกะหล่ำปี
อันนี้กะหล่ำปี พูดก่อนกะหล่ำปีครับ
กะหล่ำปีครับ
อ่ะพูดด้วย มองด้วย กะหล่ำปีครับ
กะหล่ำปีครับ
เก่งมาก อันนี้คือผักบุ้งครับ
ปักปุ้งครับ
ผักบุ้งครับ
ปักปุ้งครับ
เก่งมาก
แม่ดูแหวน
มาเทแล้วเราต้องล้างด้วยนะคะพี่กายซื้อมาอ่ะถืออ่ะลงมาถือ
แม่ แม่ดูแหวนกับแม่
ถือลง ถือ เราตั้งไว้นะคะ ถือมานะคะ ตั้งไว้ด้วย ล้างก่อน เอาวางลง เอาวางลงตรงพื้น อ่ะ เราต้องแช่ผักไว้นะคะ โอเค โอเคค่ะ นี่เป็นการ เตรียมนะคะ เป็นการเตรียมแล้วนะคะ เรียบร้อย
อันนี้อะไร ไก่หลอด
ต่อไปเป็นน้ำซุปนะคะ น้ำ
น้ำชุบใหญ่เลย
น้ำ น้ำซุปนี่เราจะเทใส่อะไรคะ
ใส่ใส่ใส่จาน
โอเค โอเค อันนี้ก็คือกระทะนะคะ ที่เราจะต้องเอาลงไปข้างล่าง อ่ะ เร็วๆ ลงมาเลยครับ
ใส่ได้ไหม
อ่ะ เอาเอาวางเลย โอเค นี่คือเป็นการวางกระทะนะคะ
ตั้งไม่เลย
ตั้งตรงไหมลูก ตรงแล้ว โอเคพอ
ตุงไม่ได้
พร้อมหรือยัง
ไม่ตู
ไม่พร้อมเหรอ
ปั๊ม สำหรับกิจกรรมเป็นการผลแก๊ส
Very good อ่ะ อันนี้ เค้กของเค้กช็อกโกแลตนี่เราซื้อมาจากที่ไหนนะคะ
จากตาเว่น
โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำของช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลต น้องวินเทจบอกว่าอยากเป่าเทียนแต่ไปหาเทียนได้แค่อันเดียว พร้อมแล้วนะคะ น้องวินเทจจะร้องเพลงเองค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป่า
เป่าเลย โอเคปรบมือหน่อย เก่งมาก อ่า กินเค้กได้เลยนะคะ เอาเทียนออกค่ะ ค่ะ เอาทิ้งเลย เอาช้อน ว้าว อันนี้ก็คือหมูกระทะนะคะ
มันโดน
มันโดนควันไฟเหรอลูก
มันโดนจับน้ำมันกวนอ่ะ กวนขึ้นเลย
ควันมันขึ้นเลยเหรอคะ โอ้ น่ากินไหมคะ มีปูอัดน้องวินเทจด้วย มีกุ้งด้วย มีแครอทด้วย วินเทจชอบผักอะไร วินเทจชอบผักอะไรบอกแม่สิ
ชอบปูอัด
ชอบปูอัด โอเคค่ะ